มีใครอยากจะถามอะไรไหม คุณปริยาอยากถามอะไรครูอีกไหมปริยดา เขียนเร็วอืมเขียนเร็ว แล้วถ้าใครอ่ะเป็นหมอนวด แล้วอยากไลฟ์สดเป็น อยากใช้ iPad เป็น มาหาครูโรสได้เลยนะคะ มาหาครูโรสได้เลยนะคะ ครูมีทำ coaching ด้วย ครูมีทำ coaching ให้กับพวกเราด้วย ดังนั้นถ้าใครสนใจ ครูจะบอกว่าการทำไลฟ์สดจะทำให้คุณน่ะเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็ร่ำรวยเร็วนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นครูบาอาจารย์ โดยที่คนที่เป็นครูนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเรามีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย นักเรียนก็จะเข้าใจแล้วก็หยุดมือดูแล้วก็อยากเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ท่านนั้นนะคะ โอเค ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม ขอบคุณมากนะคะ คุณปริยดาที่คุณเขียนคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าวันนี้ครูสวยนะคะ อืม วันนี้ตั้งใจค่ะ แต่ทุกทีก็ตั้งใจนะ แต่ไม่มีเวลา บางทีไปถึงสปาแล้วอ่ะ เปียผมยังไม่เสร็จเลยลูกค้ามาแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนที่รู้จักครูโรสเนี่ย จะรู้ว่า เออ นี่นะครูโรสเนี่ยเขาอะ <laughs> เขาเป็นอย่างนี้แหละ โอเคนะ เขาเป็นอย่างนี้แหละ ยังเปียผมไม่เสร็จลูกค้าก็มาเลยอ่ะใครที่เข้ามาฟังครูอีกท่านหนึ่งทักครูหน่อยสิทักครูหน่อยค่ะ ทุกคนอืม มีใครอีกบ้าง ชอบชอบครูค่ะ เออ คือเหมือนเราเป็นเพื่อนกันน่ะ อืม เหมือนเราเป็นเพื่อนกัน เนี่ยคือโลกออนไลน์ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่เราคุยกัน มันก็จะมีประโยชน์กับคนอื่นที่เขาอะมาฟังเรา บางทีเขาอาจจะมาฟังเรา สวัสดีจ้าซาร่า เฮ้ย กลับมาจากเมืองไทยแล้วยัง ซาร่า กลับมาจากเมืองไทยแล้วยัง เออ ซาร่าวันนี้ครูไลฟ์สดเรื่องของการทำการตลาด ไปนั่งดูนะ ใครที่ตามครูไปนั่งดูแล้วก็แคปชั่น แล้วก็จด เพราะสิ่งนั้นน่ะคือทางลัดที่ทำให้เราอ่ะได้ลูกค้าเร็วเนาะ ซาร่าอย่าลืมนะ เออ ซาร่าแล้วครูจะบอกว่าอย่าลืมฝึกไลฟ์สดนะ ทุกคนที่ฟังครูอ่ะอย่าลืมฝึกไลฟ์สด รู้ไหม การไลฟ์สดเนี่ย มันเป็นจิตวิทยาขั้นลึก ที่ทำให้เราอ่ะเข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด การไลฟ์สดใน TikTok การไลฟ์สดใน Facebook การไลฟ์สดในทุกๆที่ จะทำให้คนที่เขาอ่ะไม่รู้จักเรา ให้เขารู้จักเราได้มากยิ่งขึ้น ครูก็ว่าครูสวยว่ะ <laughs> กลับมาแล้วค่ะกำลังแต่งหน้าแต่งตัวค่ะ ฟังไปด้วยจ้าจ้าดังนั้นครูจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราไลฟ์สดคือหนึ่งการแต่งกายภาษากาย เอออะทุกคนแชร์เร็วๆช่วยกันแชร์หน่อย มันมีประโยชน์มากเลย ฟังนะ ครูไปเรียนเรื่อง ครูเรียนเรื่อง การไลฟ์สด จากโค้ชแบงค์อืม แล้วก็ครูเจริญเติบโต แล้วครูเป็นครูที่แบบ modern มาก ดังนั้นการไลฟ์สดเนี่ย มันเป็นจิตวิทยาขั้นลึก ที่ทำให้เราอะสื่อสารกับคนได้กับคนทั่วโลก เฮ้ย ลูกค้ามาเจอเราอะเจอหนึ่งต่อหนึ่งนะเว้ย แต่ถ้าการไลฟ์สดเนี่ย ลูกค้าเจอเราทั่วโลกเลย แล้วแต่ละคนเดี๋ยวนี้มันติดต่อสื่อสาร อันนี้ครูลงมาข้างล่างมานอนอ่านหนังสือ ครูไม่ได้เอามือถือมา ครูไม่ได้แชร์ พวกเราทุกคนทั้งสองคนสามคนที่อยู่ตรงนี้ช่วยกันแชร์หน่อยได้ไหมเออ แชร์ไปไว้ Facebook ตัวเอง แชร์ไปหน่อยเร็ว ครูไม่ได้เอามา เอาเอามือถือครูมา ครูไม่ได้แชร์ พวกเราช่วยครูแชร์หน่อยเร็ว เพราะครูจะพูดเรื่องของการทำไลฟ์สด อืม เพราะว่าการทำไลฟ์สดเนี่ย ถ้าหากว่าเราอะทำไลฟ์สด เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ไปใน ครูขออนุญาตแชร์ไปใน ไปในของครูหน่อยนะ ครูชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะออนโรสนะ โอเค ครูจะบอก